สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวราศีตุลคะนี่ก็จะเป็นคลิปรายเดือนนะคะประจำเดือนสิงหาคม 2565 ค่ะว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ ราศีตุลเนี่ยสามารถดูได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีแบบตะวันตกแล้วก็แบบไทยนะคะเพราะว่านี่คือคลิปอ่านเป็นพลังงานรวมค่ะแค่คุณรู้ว่าคุณเป็นชาวราศีตุลนะคะชาวตุลคุณก็สามารถดูคลิปนี้ได้ไปดูกันนะคะว่าไพ่ที่เราเสี่ยงทายได้นั้นอยากจะบอกอะไรกับเพื่อนๆชาวราศีตุลบ้าง ตัวตนของคุณนั้นได้ไพ่8ดาบดูเหมือนว่า สถานการณ์ที่ผ่านมา หรือสถานการณ์ของคุณในช่วงนี้มี เหมือนกับว่าต้องใช้ความคิด เพื่อที่จะแก้ปัญหาอะไรบางอย่างแล้วรู้สึกว่ามันมืดแปดด้านเหลือเกินในตอนนี้ บางทีเนี่ย จริงๆแล้วเพื่อนๆชาวราศีตุลเนี่ยจากไพ่ใบนี้เนี่ยคุณเป็นคนเก่งนะเป็นคนที่มีเซนส์เป็นคนที่มีความสามารถเฉลียวฉลาดสติปัญญาไหวพริบดี แต่บางครั้งเราอาจจะเจอสถานการณ์ที่บางทีเนี่ยมันเข้ามาพร้อมๆกัน หลายๆเรื่อง ก็เลยเกิดสถานการณ์ที่แบบว่า ไม่รู้ว่าจะจัดการแล้วก็เรียงลำดับเหตุการณ์นั้นอย่างไรนะคะบางทีมันก็ไม่ว่าจะเก่งอย่างไรคนเราพอเจอสถานการณ์อะไรที่มันคับขันจริงๆเนี่ยบางทีมันก็เกิดการมืดแปดด้านได้ไม่รู้ว่าจะแก้ปัญหาได้อย่างไรบางครั้ง ถามว่ามันมีทางออกไหมกับปัญหามันก็มีทางออกอยู่นะเพียงแต่ว่า มันอาจจะเป็นทางออกที่ เรียกว่าถึงจะมีทางออกแต่มันก็ยังไม่ใช่หนทางออกที่ดีที่สุดสู้แบบอยู่นิ่งๆอยู่เฉยๆก่อนแบบนี้ค่ะก็ได้นะคะในความคิดของคุณนะมันอาจจะมีทางออกที่ดีกว่านี้เนาะทีนี้ไม่ว่าคุณจะเจอสถานการณ์ใดๆก็แล้วแต่นะคะในตอนนี้แต่ไพ่สรุปเนี่ยเป็นไพ่เดอะฟูลนะใบที่10เนี่ยเขาบอกว่า ในเดือนสิงหาคมนั้นคุณจะผ่านสถานการณ์แย่ๆคุณจะผ่านสถานการณ์ที่คุณรู้สึกว่ามันมืดแปดด้านในตอนนี้ แต่ว่าคุณจะพบทางออกที่ดีและจะผ่านมันไปแบบง่ายๆสบายๆบางครั้งมันอาจจะเป็นแค่เรื่องเส้นผมบังภูเขาอยู่ก็ได้นะคะในตอนนี้ คือมันเหมือนกับ พอเราได้แบบ ปล่อยวางเราเหมือนกับอยู่แบบนิ่งๆทำเป็นไม่รู้ทำเป็นเหมือนกับว่า ลองวางปัญหามันลงแล้วก็ ลองใช้สติคือตัวของคุณเองเนี่ยเป็นคนที่มีสติมีปัญญาที่ดีอยู่แล้วบางครั้งทุกๆปัญหาเนี่ยคุณอาจจะต้องใจเย็นๆแล้วก็ปล่อยวางเอาไว้ก่อนแล้วคุณอาจจะเจอทางออกที่ดีคล้ายๆกับที่เราบอกไปว่าบางทีเนี่ยมันอาจจะเป็นแค่เรื่องเส้นผมบางภูเขาแต่ในเดือนสิงหาคมนี้เชื่อไหมว่า มันจะแก้ปัญหาได้แบบสบายๆแล้วมันจะผ่านไปได้ด้วยดีจริงๆค่ะก็ไม่รู้ว่าคุณเจอปัญหาอะไรอยู่นะในตอนนี้เพราะว่าปัญหาของเพื่อนๆแต่ละคนนั้นก็แตกต่างกันออกไปนะคะ ในเรื่องของการเงินนั้น2เหรียญขึ้นมาบ่งบอกว่า มันก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะการเงินก็ไม่มีอะไรติดขัดนะหมุนเข้ามือซ้ายแต่มันก็สามารถที่ออกมือขวาคือมันเป็นการหมุนเงินที่ลื่นไหลไปได้เป็นอย่างดีอาจจะยังไม่ได้ เขาเรียกว่าการเงินเนี่ยอาจจะยังไม่ได้มีเข้ามาแบบ เหมือนกับมั่งคั่งอะไรอย่างเงี้ยอาจจะยังไม่ได้เข้ามาให้มัน คุณจะใช้ตามใจฟุ่มเฟือยหรืออะไรได้ขนาดนั้นมันอาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่พอหมุนไปได้แบบนี้ค่ะไม่ได้หมายความว่าคุณไม่มีเงินไม่ได้หมายความว่าคุณยากจนอะไรอย่างนั้นนะไม่ใช่นะถ้ากรณีที่คุณทำธุรกิจใหญ่ๆอ่ะบางคนเนี่ยทำธุรกิจแบบระดับแบบร้อยล้านพันล้านเป็นล้านล้านหลายๆล้านขึ้นไปเนี่ย เงินที่อยู่ในมือ2เหรียญเนี่ยมันก็เป็นเงินที่เยอะมันก็เป็นเงินหลักแบบหลายๆล้านเช่นกันแต่เพียงแต่ว่ามันอาจจะยังไม่ได้มีผลกำไรที่ออกมาทำให้คุณแบบชื่นมื่นทำให้คุณแบบรู้สึกว่าโอ้มันจะเอาเงินจากผลกำไรตรงนี้ไปใช้ไปจ่ายไปนู่นไปนี่อย่างที่คุณตั้งใจอ่ะอย่างที่เราต้องการนะมันก็ยังไม่ได้แต่มันก็ยังธุรกิจมันก็ยังหมุนไปได้แบบนี้ค่ะก็ยังไม่ได้ติดขัดอะไรช่วงจังหวะเวลาช่วงนี้คุณอาจจะรู้สึกเหมือนกับเวลาเราทำงานแล้วยังไม่เห็นผลกำไรอ่ะ มันแค่พอหมุนไปได้มันเหนื่อยเนาะเหนื่อยก็อาจจะทำให้หัวใจของคุณหรือว่าความรู้สึกของคุณมัน รู้สึกมันไม่พออกไม่พอใจรู้สึกมัน กระวนกระวายใจรู้สึกทุกอย่างเนี่ยมันทำอะไรไม่ได้ดั่งใจ แต่เชื่อว่าในเดือนสิงหาคมสิ่งที่จะเกิดขึ้นนั้นนะคะมันเหมือนกับว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณกำลังเผชิญอยู่ในตอนนี้ มันจะผ่านไปได้ด้วยดีแล้วมันก็จะเป็นอะไรที่คุณแบบเขาเรียกว่าพออกพอใจด้วย The Fool เนี่ยหมายถึง ผลลัพธ์ที่ได้นะคะผลลัพธ์ที่ได้จากการที่คุณทุ่มเทลงไปในเรื่องของการงานเนี่ย อาจจะมีการท่องเที่ยวนะอาจจะมีการแบบพาตัวเองไปพักผ่อนไปท่องเที่ยวเดินทางใกล้ๆสถานที่ที่คุณชอบสถานที่ธรรมชาติหรืออะไรก็แล้วแต่ที่คุณชอบอะค่ะมันก็อาจจะมีการเดินทางท่องเที่ยวไปในรูปแบบสบายอกสบายใจแบบนั้นก็ได้ ทีนี้ดวงของเพื่อนๆชาวราศีตุลเนี่ยในเดือนสิงหาคมเนี่ยมีโอกาสได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆกับชีวิตนะ อะไรที่คุณรู้สึกว่า คุณชอบเป็นกรณีพิเศษนะเช่นคุณมีความสามารถอะไรคุณชอบ คุณมีพรสวรรค์อะไรคุณชอบอะไรเนี่ยมันเหมือนกับว่าเอ้ยคุณจะต้องทำอะไรให้ชีวิตของคุณรู้สึกว่าได้ค้นหาสิ่งใหม่ๆในชีวิตบ้างแล้วในเดือนสิงหาคมนะเพราะมีไพ่ Page of Cups ขึ้นมาเนี่ยไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะคะการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆการที่คุณสมมติว่าคุณมีพรสวรรค์พิเศษอยู่ในตัวเองคุณชอบร้องเพลงไหมคุณชอบเกี่ยวกับการท่องเที่ยวไหมคุณชอบอะไรที่มันเป็น ในความชอบแบบพิเศษของคุณไหมคุณอาจจะต้องไปเรียนรู้ในสิ่งที่คุณชอบแล้วอาจจะเอามาทำเป็นธุรกิจเล็กๆหรือว่าเพิ่มเข้ามาเป็นอาจจะเป็น ทำช่อง YouTube ทำเกี่ยวกับสื่อโซเชียลออนไลน์อย่างเงี้ยค่ะเอาไปลงใน Facebook เพจนะ IG หรืออะไรก็แล้วแต่นะในเรื่องของความสามารถของคุณเนี่ยดูเหมือนว่าในเดือนสิงหาคมเนี่ย คุณจะได้ทำอะไรใหม่ๆขึ้นมาอีกหนึ่งอย่างแต่เป็นหนึ่งอย่างที่คุณชอบมากๆนะคะการเรียนรู้ใหม่การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆของคุณแหละจะทำให้คุณรู้สึกผ่อนคลายมากขึ้นได้ทำที่ในสิ่งที่ตัวเองรักในสิ่งที่ตัวเองชอบมากขึ้นมีไพ่ The World ขึ้นมากับ Devil ขึ้นมาเนี่ยก็ไม่แน่นะก็ต้องบอกว่าในอนาคตของคุณเนี่ยกับการเริ่มต้นใหม่นั้น สิ่งเล็กๆที่คุณอยากจะเริ่มต้นสิ่งเล็กๆในความสามารถของคุณในพรสวรรค์ของคุณนั้นอาจจะทำให้ผู้คนบนโลกใบนี้นะคะหลงไหลในความสามารถของคุณคุณอาจจะรู้สึกว้าวมากๆกับ ความสามารถหรือว่าพรสวรรค์ของคุณที่มีมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วตั้งแต่เกิดกันเลยก็แล้วกันนะคะแล้วคุณเพิ่งจะรู้สึกว่าอยากจะใช้ความสามารถพิเศษของคุณนั้นออกมาบนสื่อ ทีนี้ เห็นไหมคะมีไพ่ Devil ขึ้นมากับ The World เนี่ย ขอให้คุณเชื่อมั่นในตัวเองนะคุณลองไปค้นหาตัวเองว่าคุณชอบทำอะไรแล้วคุณนำเสนอสิ่งนั้นออกมาคุณลองไปดูตัวอย่างของคนที่สำเร็จที่เขา เล่นบนแพลตฟอร์มที่มันเป็นสื่อโซเชียลออนไลน์นะคะที่เขามีคนติดตามมีชื่อเสียงมากมายเนี่ยจริงๆมันก็ไม่ได้ยากเลยนะเดี๋ยวนี้สามารถที่จะสร้างตัวตนได้แบบง่ายๆเลยเพราะว่าเราจะมีช่องของเราอยู่แล้วเนาะช่องหลักๆช่อง YouTube TikTok Facebook อะไรพวกนี้ก็คือถือว่าเป็นช่องทางของการสร้างตัวตนได้หมดเลยนะคะ เชื่อว่าความสามารถของคุณนั้นจะทำให้ผู้คนหลงไหลทำให้ผู้คนปลื้มแล้วก็รักในความเป็นตัวคุณจริงๆแล้วเพื่อนๆชาวราศีตุลนะมีไพ่ The World ขึ้นมาเนี่ยคุณมีความเป็นตัวเองมากๆมีความอิสระมีความเรียกว่าไม่ต้องเอาอะไรมาแบบเป็นแบบ เรียกว่าขีดจำกัดนะในตัวเองอะปล่อยออกมาให้หมดเลยนะคะคุณจะประสบความสำเร็จในแบบที่คุณไม่คาดคิดก็ได้คุณอาจจะชอบร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ได้นะคะคุณก็ไปดึงความสามารถตรงนั้นออกมาคุณจะมีชื่อเสียงนะ ทีนี้ ดูไพ่อีกสัก5ใบนะคะว่าไพ่อยากจะบอกอะไรกับเพื่อนๆ ชาวราศีตุลบ้าง9ถ้วย ไพ่พระฤาษีนะคะ ไพ่5ดาบ ไพ่ราชินีดาบ ไพ่เด็กถือเหรียญ สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นนะคะ9ถ้วยบ่งบอกว่าในเดือนสิงหาคมนั้นการเริ่มต้นใหม่การศึกษาหาความรู้การเรียนรู้อะไรใหม่ๆซึ่งมองว่าคุณเองเนี่ย จะเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้นะคะไม่ยอมแพ้แล้วก็ตั้งใจว่าฉันจะต้องทำสิ่งนี้ให้สำเร็จผลตอบรับที่ได้คือ9ถ้วยคือคนที่พออกพอใจกับสิ่งที่ตัวเองได้รับ คุณจะรู้สึกสบายขึ้นคุณจะรู้สึกเป็นตัวของตัวเองคุณจะรู้สึกว่าชีวิตมันอุดมสมบูรณ์มากขึ้น บางทีเนี่ยอาจจะมากกว่าธุรกิจหรือว่างานที่คุณทำประจำอยู่ก็ได้นะคะเพราะงานที่คุณทำประจำอยู่นั้นการเงินของคุณเนี่ยมันบางทีมันก็แค่หมุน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 ไปแต่พอคุณได้ลงมือทำอะไรบางอย่างเนี่ย คุณจะพอใจมากๆนะคะพอใจมันจะทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยโอ้มันเนี่ยผลลัพธ์คือเด็กถือเหรียญเนี่ยได้เงินได้ทองมีเงินพิเศษเข้ามาอะไรเข้ามาทำให้คุณรู้สึกโอ้มันชีวิตมันหลั่นล้ามากๆมันมีความสุขมากขึ้นแต่ก็ขอให้คุณเนี่ยมีความตั้งใจมีความแบบมั่นใจตัวเองที่จะทำมันต่อเนื่องนะคะแล้วก็ไพ่พระฤาษีบ่งบอกว่าตัวของคุณเองเนี่ยเป็นคนที่ศึกษาหาความรู้เป็นคนที่เขาเรียกว่าถ้าตั้งใจจะทำอะไรเนี่ยคุณจะต้องเรียนรู้มันให้เต็มที่เพราะฉะนั้น คุณคงไม่ทิ้งความฝันของคุณไว้กลางทางนะคะโอเคค่ะ จริงๆความรักก็ไม่ได้โดดเด่นอะไรนะคะจากตรงนี้ขอเปิดไพ่แนะนำนิดนึงนะคะไพ่อยากจะแนะนำอะไรเพื่อนๆชาวราศีตุลบ้าง มีไพ่สี่เหรียญ โอ้ไพ่ Hermit ขึ้นมาตรงกันเลยนะคะ Hermit ขึ้นมาเลย มีไพ่ Tower มีไพ่5ไม้เท้า มีไพ่10ไม้เท้า ไพ่ออกมาแนะนำว่าอย่างนี้นะคะบางครั้งเนี่ย สถานการณ์ในชีวิตอ่ะ บางทีเราก็ต้อง แบ่งรับแบ่งสู้อะไรที่มันหนักหนาจนเกินไปอ่ะคือไม่รู้สิว่าในตอนนี้เพื่อนๆชาวราศีตุลเนี่ยมีทั้ง Tower ขึ้นมามีทั้ง10ไม้เท้าขึ้นมาเนี่ยมีทั้ง5ไม้เท้าขึ้นมาเนี่ยบ่งบอกว่าในชีวิตของคุณนั้นจริงๆคุณเป็นคนที่ชอบอะไรที่มันสงบนะชอบอะไรที่มันแบบไม่ต้องวุ่นวายแต่สิ่งที่เกิดขึ้นภาระรับผิดชอบอะไรต่างๆเนี่ยดูเหมือนมันจะทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยวุ่นวายแล้วก็เหมือนกับ เนี่ย3ดาบก็ขึ้นมา Tower ก็ขึ้นมา10ไม้เท้ายังขึ้นมาอีกอะไรที่คุณแบกรับอยู่ในตอนนี้บางทีเนี่ยเราอาจจะแบกรับไหวหรือไม่ไหวก็แล้วแต่มันทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยไม่ลงตัวไม่วุ่นวายมันอาจจะกลายเป็นในเรื่องของ8ดาบที่คุณรู้สึกว่าคุณจะหาทางออกให้ชีวิตได้อย่างไรนะคะ ไพ่ก็แนะนำว่า4เหรียญเนี่ยเหรียญหนึ่ง2เหรียญเนี่ย คุณควรที่จะ คือ2เหรียญนี้ปล่อยลงไปเขาบอกว่า อะไรที่สำคัญ ก็ต้องมองว่าอะไรที่สำคัญเนี่ย ที่เราไม่สามารถจะปล่อยได้เนี่ยเราก็ต้องจัดการมันไปนะคะแต่อะไรที่มันปล่อยไปได้ ก็ควรที่จะปล่อยไปเราไม่ควรที่จะหวงหรือว่าไม่ควรที่จะแบบว่าโอ้โหจะต้องจัดการทุกปัญหาให้ได้พร้อมเพรียงกัน ไม่ได้หมายความว่าให้คุณทิ้งมันไปเลยนะแต่คุณต้องเรียงลำดับว่าอะไรที่ควรแก้ไขก่อน อะไรที่มันยังไม่จำเป็นเนี่ยก็วางมันเอาไว้วางมันเอาไว้ก่อนเลยปล่อยมันเอาไว้ก่อนเลยจัดการเรื่องที่จำเป็นก่อนเท่านั้นเองแล้วทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันจะคลี่คลายไปได้ด้วยดีนะคะอ่ะ ขอเปิดอีกสัก5ใบนะเผื่อไพ่อยากบอกอะไรอีก มีไพ่สามไม้เท้านะคะ The Magician เห็นไหมคะ ตัวของตนของคุณนะ ออกมาตรงกันเลย The Magician 6 เหรียญ Queen of Swords 9 ถ้วย จริงๆ ไม่น่าเชื่อนะ ไพ่คือขึ้นมาเนี่ยแบบเป็นไพ่ที่ซ้ำๆกันอย่างนั้นเลยอะค่ะ 9 ถ้วย นี่ก็ 9 ถ้วย แล้วก็มีไพ่ ราชินีดาบ เห็นไหมคะ ตรงกันเลย หลายๆใบนะคะที่ออกมาซ้ำๆกัน แล้วก็ไพ่ The Magician ด้วย เขาบอกว่า ขอให้เชื่อเถอะค่ะ ในเดือนสิงหาคมเนี่ย จากวันนี้ไปเนี่ย มันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณต้องปล่อยวาง แล้วก็ต้องรอคอย บางทีเนี่ย อะไรที่มันจัดการไม่ได้ก็ปล่อยวางเอาไว้ก่อน แต่คุณสามารถที่จะสร้างพลังงานใหม่ๆกับการเริ่มต้นใหม่ของคุณได้ บางครั้งคุณอาจจะรู้สึกว่า อะไรที่คุณชอบความสามารถพิเศษของคุณเนี่ย การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ คุณอาจจะคิดว่าโอ้มันคงไม่ได้สร้างเงินสร้างทอง มันคงไม่ได้อะไร เราก็แค่ผ่อนคลาย แต่ถ้าคุณไม่ได้โฟกัสในเรื่องของผลตอบรับในเรื่องของการเงินอะแต่ถ้าคุณทำมันด้วยใจรักอะเชื่อไหมว่าผลตอบแทนผลตอบรับนั้นนะมัน จะกลับมาหาคุณแบบที่คุณต้องร้องว้าวอะแบบว่าไม่คาดคิดว่าเฮ้ยจุดเล็กๆที่เราสร้างมันด้วยความบันเทิงอะ มันจะสร้างผลลัพธ์แล้วก็การเงินที่ดีเนี่ยให้กับคุณได้เป็นอย่างดีทำให้คุณแบบเรียกว่ามีชื่อเสียงอะ The World อะแล้วคนก็หลงรักหลงไหลในผลงานของคุณในอะไรที่คุณแบบทำไปเล็กๆแบบไม่คาดคิดอะ เคยเห็นไหมในแพลตฟอร์ม ในTikTok อะ บางทีเนี่ย แค่อะไรแบบไม่ได้แบบเหมือนกับไม่ได้วางแผนหรือว่าไม่ได้ทำอะไรที่มันต้องเป็น ต้องไปทำอะไรให้มันยิ่งใหญ่อะแต่บางทีอะไรเล็กๆที่ทำออกมาแบบเหมือนกับว่าสบายๆอะแล้วกลับโดนใจอะบางทีเพลงแค่ท่อนเดียวที่ร้องออกไปอะ ก็สามารถที่จะโด่งดังมีคนติดตามแล้วก็โอ้โห มันดังมากอย่างเงี้ยทีนี้พอดังแล้วมันเกิดอะไรขึ้นล่ะคุณจะทำอะไรก็ได้อะคุณจะขายของหรือคุณจะแบบ นำเสนออะไรต่อๆไปเนี่ยมันก็สามารถที่จะดึงดูดเงินดึงดูดทองมาให้คุณได้โอเคไหมเข้าใจเนาะทีนี้ก็ต้องบ่งบอกว่า ในสิ่งที่มันวุ่นวายในสิ่งที่มันเหมือนกับว่ามันจะไปต่อไม่ได้ให้วางมันเอาไว้ก่อนนะคะทำในสิ่งที่จำเป็นก่อนไพ่บอกคุณว่า คุณเป็น The Magician นะคุณเป็นคนที่เก่งอะคุณจะทำอะไรก็ได้นะแล้วในสิ่งที่คุณ ทำเพิ่มเติมในจากพรสวรรค์ของคุณเนี่ยคุณสามารถที่เป็นหมอดูได้นะคุณอาจจะเปิดไพ่อย่างนี้ก็ได้นะคุณอาจจะร้องเพลงก็ได้คุณจะทำอะไรก็ได้ในแบบรูปแบบความสามารถพิเศษของคุณนะคุณสามารถเป็นหมอดูเปิดไพ่แบบนี้ก็ได้ลองไปทำดูนะคะในช่อง TikTok ส่วนใหญ่คนก็จะชอบเนาะทีนี้ ไพ่6เหรียญออกมาว่าอะไรเขาบอกว่า คุณน่ะ ปกติเนี่ยทำธุรกิจหรือทำงานเนี่ยเงินของคุณแค่จะ2เหรียญหมุนไปใช่ไหมแค่ได้หมุนได้แต่พอคุณมาทำอะไรใหม่ๆเนี่ย6เหรียญคุณจะได้เงินเนี่ยมาจากการที่คุณทำอะไรใหม่ๆจากจุดเล็กๆของคุณนะคุณจะได้รับเงินนะจากความสามารถพิเศษของคุณเนี่ยมากกว่าที่คุณทำงานประจำอีกคุณเชื่อไหม ทีนี้ขอให้คุณมีความตั้งใจขอให้คุณแบบอย่าถอยขอให้คุณแบบว่ามั่นใจที่จะทำ9ถ้วยก็คือเนี่ยเหมือนกันเลยหมายความว่าอย่างไรหมายความว่าโอ้พอใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นผลลัพธ์กับสิ่งที่เกิดขึ้นคุณจะมั่งคั่งคุณจะร่ำรวยถามว่าร่ำรวยได้ไหมมีชีวิตที่ดีได้ไหมได้ค่ะในแบบที่คุณพอใจเลยนะคะ คำว่าพอใจเนี่ยคุณอาจจะไม่ได้ร่ำรวยมั่งคั่งเป็น แบบเขาเรียกว่ามหาเศรษฐีแต่คุณจะพอใจกับผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นคุณจะมีชีวิตที่ดีขึ้นมีความสุขมากขึ้นใช้เงินใช้ทองได้ตามใจปรารถนาของคุณมากขึ้นแบบนี้ค่ะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะเพียงแต่ว่า เด็กถือถ้วยเนี่ยคุณจะต้องไปเรียนรู้สิ่งใหม่ๆซึ่งบางทีเนี่ยคุณอาจจะไม่ถนัดหรือคุณอาจจะ ไม่ค่อยถนัดที่จะทำแบบนี้อย่างเงี้ยค่ะแต่เชื่อว่า คุณเป็น The Magician และคุณเป็นเด็กถือถ้วยคุณสามารถที่จะเรียนรู้ได้และมันสำเร็จด้วยนะคะไม่มีใครที่โอ้โหสุด นึกจะทำอะไรก็ทำขึ้นมาได้แบบไม่ต้องหาความรู้ทุกคนที่ทำอะไรแล้วประสบความสำเร็จมันต้องมีจุดเริ่มต้นแล้วก็ เรียนรู้นะคะต้องเรียนรู้ต้องศึกษาหาความรู้มันถึงจะไปได้มันถึงจะทำได้แบบนี้ค่ะเหมือนคนอ่านอะ <laughs> ปกติเราก็คงไม่รู้ใช่ไหมว่าอุ้ยเรามีช่อง YouTube นะเราสามารถทำแบบนั้นเราสามารถอัดคลิปแบบนี้แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าเรามีความพยายามที่เราจะเรียนรู้เนี่ยเราก็สามารถที่จะทำได้ไม่ใช่มองว่าคิดอยากจะทำอะไรแล้วมันทำได้เลยอย่างเงี้ยคือมันทำไม่ได้หรอกค่ะเราต้องไปดูวิธีว่าอ๋อวิธีทำ สร้างช่องขึ้นมาเนี่ยต้องทำอย่างไรวิธีอัดคลิปทำอย่างไรอัดวิดีโอตัดต่อทำยังไงคือมันคือการเรียนรู้ทั้งหมดซึ่งมองว่าคุณเองก็ทำได้เช่นกันนะคะเป็นกำลังใจให้นะคะเพื่อนๆชาวราศีตุลในเรื่องของความรักเนี่ยจริงๆก็ไม่ได้ขึ้นมาก็ไม่ได้มีอะไรที่โดดเด่นก็ ลองไปฟัง เขาเรียกว่า คือทำคลิปความรักไว้ให้แล้วนะคะราศีตุลเนี่ยก็ลองเข้าไปดูในช่องนะคะเพราะว่าในไพ่ที่เปิดขึ้นมาหลายๆรอบเนี่ยไม่ค่อยมีอะไรโดดเด่นในเรื่องของความรักนั่นก็หมายความว่าคุณอยู่ในสถานการณ์ใดก็คงจะเป็นสถานการณ์นั้นไปก่อนไม่มีอะไรที่โดดเด่นแต่คุณกำลังโฟกัสที่ตัวเองมากกว่านะคะโอเคค่ะสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการดูดวงส่วนตัวก็สามารถแอดไลน์มาได้นะคะรายละเอียดอยู่ใต้คลิปค่ะและเพื่อนๆที่เข้ามารับฟังอย่าลืมเป็นกำลังใจด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องทิพย์เกสรในหน้าคลิปนี้ก็ลาไปก่อนแล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ